ฟังเด้อลูกด้านหลังอย่ารีดเร็ว รีดซาๆลูก ตามท่อปัสสาวะลงไป ตามท่อสิคินี บ่ขึ้นไปสูงให้หยุดอยู่ที่ กระเพาะปัสสาวะพอหยุดนิ่งมาที่เนี่ยกดอยู่ตรงกระเพาะปัสสาวะให้ร้อนขึ้นรูสิคินี บัดนี้มันจะไม่ใส่ศอกน้ำลูกอ้าวใส่ศอกปะเนี่ยศอกด้านใกล้รีดไปปะเนี่ยรีดจากชีพจรไปอย่างลูก ไปตามท่อสิคินีแล้วก็ไปหยุดอยู่รู มันจะต่อชิปต่อเด้อลูกด้าอันนี้คือชิปต่อเข้าใจเนาะ พอลูกนั่งทางนี้เสร็จเรียบร้อยลูกเอาท้องแขนมาเนี่ยเอาท้องแขนกดลงจังซี่มาเนี่ยเอาท้องแขนกดครึ่งมาเนี่ย เอามือลงไปจังซี่เอามือลงไปใส่นม เอามือลงไปใส่นมจังซี่เนี่ยกำปั้นใส่นมจังซี่เนี่ย เอาท้องแขนครึ่งมาเนี่ย กดครึ่ง อย่าเร็วกดความมือ แล้วก็หงาย ความมือแล้วก็หงาย ความนับ1 ถึง 5แล้วก็หงายมือ เนี่ยกดความมือแล้วก็หงาย อ่ะเสร็จเรียบร้อย เอาหัวเข่าขึ้นไส้ไปเนี่ย เอาหัวเข่าขึ้นไส้ เอาหัวเข่าขึ้นไส้ หัวเข่าใส่
ใส่ฝ่าตีน
หัวเข่าใส่ใส่หม่องที่นวดเมื่อกี้นี่ละ แล้วก็เอามือมาใส่ตรงซี ข้างนั้นบ่เกี่ยวกับข้างนี้ กดจากซี
สี่ สี่สี่
ปีกผีเสื้อจากซี
สี่
ปีกผีเสื้อจากซี
สี่
เอาจากหนึ่งก็ได้ เอาจากหนึ่งขึ้นมาหาซีอย่าเร็ว ถ้าเร็วรักษาบ่ได้ อย่าจึก อย่าจึก แขน แขน บัดนี้ลองเปลี่ยนหัวเข่าเบิ่ง กด โน้มให้ตัวเองสบายหลัง กดกลับไปกลับมาแบบนี้ประมาณ3 ถึง 5 5 ถึง 10 10 ถึง 15เข้าใจความหมายเนาะลูกเนาะ อย่าเร็ว แขน เอาเสร็จเรียบร้อยเลื่อนตรงไปนางเทพธิดา มืออย่าออกเมื่อกี้มืออยู่ใส เอานางเทพธิดาเลื่อนตัวไปไกลๆเอานิ้วโป้งหงายคู่ เลื่อนตัวไปไกลๆ ดันลงไปต่ำๆเอานิ้วโป้งลงไปต่ำๆดัน แห้งๆคนสวย เฮ้ยเฮ้ยดูไว้ลูก ดัน แต้วต้องเบิ่งว่ามันขึ้นท้องน้อยบ่ลูก ดันเข้าไปลึกๆดันเข้าไปมันถึงกระดูก บ่งัด ขึ้นไปจนถึงก้นกบด้าน นอก ขึ้นไปจนถึงก้นกบด้านนอก
เออได้ถึงท้องอยู่ มันก็เป็นเขียวๆอยู่
นั่นแหละก็คือท้องน้อยลูก มันคือเขตสะท้อนของท้องน้อยลูก แม่บอกแล้วว่าเรียนหยังก็สร้างถ้าหนูเข้าใจเส้นและเข้าใจจุด หนูจะบ่พลาด ตอนนี้หนูกำลังนวดเขตสะท้อนของท้องน้อยแหละ แต่ว่าบ่แม่นเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ส่วนตรงเพราะวัตถุประสงค์ของหนูจะไปนวดที่ ข้าเจ้าเป็นก็คือเป็นที่ตานกเอี้ยง เจ็บตานกเอี้ยง ขึ้นไปจนถึงก้นกบด้านนอก ถ้าหนูบ่แม่นจุดและแม่นเส้น แม่อธิบายให้ตายหนูก็บ่เข้าใจถึงหนูลอกแม่หนูก็บ่เข้าใจ